สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ช่องตะปองกันด้วยนะครับ ก็ มาเหมือนเดิมครับ ดักกุ้งครับ ดักกุ้งไว้เมื่อวาน 12 หลังครับผม มาดูหลังแรกกันเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ลมโชยๆนะครับ โนรูครับ โนรู มาผมนี้เลยนะครับ มาซ้ำที่เดิมครับ คงไม่ที่เดิมเท่าไหร่ครับพี่ มีแต่หอยครับผม กุ้งก็พอได้ตัวครับ พังไปแล้วครับผม โอเค หลังที่สองครับผม หลังแรกก็หมานแต่หอยไปแล้วนะครับ มาลุ้นกันหลังที่สองอีกครับผม อุ้ยกบกระโดด <laughs> อันนี้หมานปูครับ นี่ <laughs> โอ้โห ปูได้เยอะเลยนะครับ กุ้งก็พอมีตัวครับ ปูก็มีคนสั่งนะครับผม ปู 3-4 ตัวเลยครับ ไปดูหลังต่อไปครับ หลังที่สามครับ วางไว้หน้าท่อคู่เลยนะครับ ตรงนี้ ระหว่างท่อเลยนะครับ น้ำก็ เสมอกันครับ มันก็เลยไม่ค่อยไหล นู่นก็ท่อนี่ก็ท่อนะครับ ไม่ได้อะไรเลยครับได้กุ้งมาไม่กี่ตัวครับผม โอเคครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกโนรูครับ หลังที่สี่ครับ คนละฟากท่อเลยนะครับ ฝั่งนี้หน้าตาครับผม นี่ โอ้ กุ้งได้เยอะเลยครับ อันนี้ตัวสวยๆด้วยครับ ของบนนี่ตัวสวยดีนะครับ ดู นี่ครับ ปูได้ตัวนึง โอเค ไปหลังต่อไปครับ หลังที่ 5 ครับผม ครับ ได้ปูไปตัวนึงแล้วก็กุ้ง 10 กว่าตัวครับ ไป เก็บ หลังที่ 6 ครับผม ประมาณ 12 หลังนะครับ โอ้ ได้เยอะเลยครับ หลังที่ 6 นี่ ฝั่งบนสุดนี่ครับ ได้เยอะดีจริง อ่ะ นี่ครับผม ไป เก็บหลังต่อไปครับ หลังที่ 7 ครับ ครับผม หลังที่ 7 ก็พอได้นะครับผม ตัวสวยๆเลย เต้นพางๆเลยครับ ไป หลังที่ 8 ครับผม โอ้ นี่เลยครับ ที่ 8 จะได้อยู่ครับ นี่ตัวใสกิ๊กเลยครับผม ไป หลังที่ 9 ครับผม โอ้ โอ้ ได้เยอะอยู่ครับ เอ้ หลังที่ 9 เราก็หมานนะครับผม ปูสองตัว ไปครับ เก็บหลังต่อไปครับผม หลังที่ 10 ครับผม ลุ้นกันไปนะครับ ยังอีกสองหลังสุดท้ายครับผม สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารครับ ที่ 10 เป็นอย่างไร ที่ 10 มักรู้ก็เข้ามักออกมักนะครับ แต่นิดหน่อยครับ ไป หลังที่ 11 ครับผม ดึงแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลวดขาด ค่อยๆนะครับผม ค่อยๆสาว โอเค ที่ 11 นี่ก็เยอะอยู่ครับ นี่ปูก็ได้ครับ กุ้งก็เยอะครับ โอเค ไป ดูหลังสุดท้ายครับ หลังที่ 12 นะครับ อย่างชันเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าลงมาได้ยังไงครับผม ลงไปไม่ลึกนะครับ โอ้ โอ้ ได้เยอะครับอันนี้ โอ้ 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 โอ้ย ได้เยอะจริงๆครับ นี่ หมานสุดเลยครับ โอ้โห เกือบ 2 ขีด โอ้ ไอ้เก็บ นี่นะครับ มาเนาะอันสุดท้ายเลยนะครับผม ได้เยอะเลยนะครับ โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ทุกหลังนะครับ ไม่ต้องรอกันนานเลยครับลูกค้าที่สั่ง แต่วันนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ นี่หมาอันสุดท้ายจริงๆครับผม ไป นี่นะครับผลงานวันนี้ขึ้นไปดักที่ต้นน้ำนะครับ คลองเดิมครับผมไปซ้ำมา ตัวสวยๆเช่นเดิมครับผม กุ้งโคโยตี้ครับยังเต้นๆอยู่เลยครับผม ปลาน้อยนะครับ ปูก็พอได้ครับวันนี้ โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลำลาครับสวัสดีครับ